สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Blox Fruits วันนี้ผมจะมาสอนทำเผ่า V4 มนุษย์ ทุกขั้นตอนแบบละเอียดเลยนะครับ เอาละเรามาเริ่มขั้นตอนที่ 1 กันเลย ขั้นตอนที่1เนี่ยนั่นก็คือการเสกบอสแอดมินนั่นเอง และหลังจากที่เราฆ่าบอสแอดมินได้แล้วเนี่ยเขาก็จะ drop หมวกมาให้เราแบบนี้ เป็นหมวกแอดมินนั่นเอง แสดงว่าเราผ่าน quest ขั้นตอนที่ 1 แล้ว การกำจัดแอดมินเสร็จสิ้น ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องรอ full moon หรือพระจันทร์เต็มดวงขึ้นก่อน เท่านั้น ต้องรอ full moon ก่อนเท่านั้นนะครับ สมมติว่าเราเจอ full moon แล้วเนี่ยให้เรามากดพูดคุยกับแผ่นศิลาจารึกตรงนี้นั่นเอง หลังจากที่เราพูดคุยไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเดินทางไปที่เกาะเกตทีขึ้นไปบนยอดต้นไม้สูงสุด เพื่อพูดคุยขั้นตอนต่อไปนั่นเองครับ สมมุติว่าเพื่อนๆพูดคุยเจอพระจันทร์แล้วนะ จากนั้นก็ไปเกาะเกตทีได้เลย ให้เราบินขึ้นมาได้เลยครับ บนยอดสูงสุดของต้นไม้เกตทีบริเวณตรงนี้นั่นเอง เราต้องไปพูดคุยต่อไปครับ เพื่อจะสามารถไปขั้นตอนต่อไปได้ พูดคุย กดเข้าไปได้เลย ถ้าเราถูกวาร์ปเข้ามาในที่แห่งนี้แสดงว่าขั้นตอนที่ 2 ของเราผ่านแล้ว แต่ถ้าใครยังวาร์ปไม่ได้เนี่ย แสดงว่ายังไม่ผ่านนะครับ ถ้าขั้นตอนนี้ไม่ผ่านเนี่ยมันก็มีแค่ 2 อย่างแหละครับ อย่างแรกก็คือเรายังไม่ได้ตีบอสแอดมิน อย่างที่ 2 ก็คือเรายังไม่ได้เจอ full moon นั่นเองแค่นี้เอง เรามาถึงขั้นตอนที่ 3 กันบ้างครับ อันเนี้ยคือคันโยกเปิดประตู ตอนเนี้ยเรายังเปิดไม่ได้ เราจะต้องไปทำภารกิจก่อนนะครับ และภารกิจที่ว่านั่นก็คือการตามหากระจกของคาตาคุริ V2 บอกเลยว่าโคตรลำบากครับ ถ้าเราจะมาหากระจกคาตาคุริ V2 เนี่ยผมแนะนำให้หาเพื่อนมาอย่างน้อยก็ 2 คนนะ ภารกิจเนี่ยไม่มีทางที่จะทำโซโล่ได้ครับ ไม่มีทางเลย เพราะว่า damage มันไม่ถึง เราตัวคนเดียวไม่สามารถฆ่าบอส V2 ได้ด้วยตัวคนเดียวจริงๆฮะ สมมุตินะครับเพื่อนๆทุกคนเจอเกาะลับแล้ว แล้วก็เจอเฟืองแบบผมในคลิปแล้วเนี่ย ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันหานานมาก สู้ๆนะครับทุกคน ผมเชื่อว่าขั้นตอนเนี้ยทำยากที่สุดแล้วแม่งเอ้ยหาเป็นอาทิตย์กว่าจะเจอ มาก็มาดี ถึงเวลาแล้วครับ ตอนนี้ได้เวลาทำขั้นตอนสุดท้ายแล้ว การผ่านบททดสอบทั้งหมด เริ่มกันเลยครับ ดึงคันโยก อย่าลืมกันนะครับ ขั้นตอนเนี้ยภารกิจเนี่ยเราสามารถทำได้ตอนช่วงพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น หรือว่าช่วง full moon นะผมเปิดประตูเลย ผมจะไปอย่างเร็วเลยนะครับ เพราะว่าผมรอช่วง full moon มานานมากๆ นานก็โคตรเลย ขั้นตอนนี้ผมจะไปเร็วนิดหนึ่งนะ เราจะต้องหาเพื่อนมาทั้งหมด 3 คนรวมตัวเราด้วยเป็น 3 คน ก่อนเลยเนี่ยผมเป็นเผ่ามนุษย์นะครับ อันนี้ผมจะเล่น 2 จอนะ สลับไปจอหนึ่ง อีกจอหนึ่งของผมเนี่ยเป็นเผ่าเงือกนะครับ ส่วนผู้เล่นอีกคนหนึ่งก็คือผู้เล่นในเกมนั่นเองฮะ ผมชวนเขามาทำนั่นเอง รอช่วงเวลา full moon นี่ครับเรียบร้อย ผมกด skill เผ่าพร้อมกัน 3 คนแล้วนะ ประตูมันจะเปิดปุ๊บเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะเอาทำเผ่าเงือกก่อนนะ เพราะว่ามันฆ่าบอสง่าย โอ้ย เผาเงือกเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ตีมนุษย์ก่อน ถ้าตายนี่ภารกิจเราเฟลหมดเลยนะ ได้อยู่ได้อยู่ ต้องเปลี่ยนเป็นผลแสงครับเพราะว่าถ้าผมเล่นผลแมกมาเนี่ยผมตายแน่นอน ไปสลับไปจอหนึ่ง ตอนนี้ผมสลับมาจอหนึ่งแล้วนะ เรียบร้อย หุยเหนื่อยจริงๆเว้ย รอผู้เล่นอีกคนหนึ่งก็ผ่านนะครับ เจอระหว่างทางก็ชวนมาเลยสวยครับมันต้องอย่างนี้สิตอนนี้พวกเรา3คนผ่านบททดสอบกันหมดแล้วนะ หลังจากที่เรา3คนผ่านแล้วเนี่ยเราจะถูกวาร์ปมาในห้องห้องหนึ่งแล้วเราก็ต้องมาสู้กันเอง คนสุดท้ายที่เหลือรอดก็จะได้ผ่านภารกิจไปอันนี้ผมตกลงกันแล้วนะครับว่าผมจะขอผ่านเป็นคนแรกแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งเขารีตัวออกไปก่อน ไปอันนี้ผมจะรีตัวอีกตัวหนึ่งผมทิ้งก่อนนะหลังจากที่เราเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย quest ก็จะผ่านวิ่งตามแสงวิญญาณแบบนี้ไปได้เลยครับ วิ่งไปเลย ตอนแรกเนี่ยบันไดเนี่ยมันจะไม่เปิดนะครับเราไม่สามารถขึ้นไปได้เลย มาที่นาฬิกาด้านหน้าเลยครับ กดตัว E รอเฟืองเราขึ้นแป๊บนึงพูดคุยกับนาฬิกาอีกครั้งหนึ่งครับเรียบร้อยตอนนี้เราสามารถ Awakening ได้แล้วนะเผ่า V4 ใส่เฟืองไปได้เลยครับ เฟืองอันแรกจะเป็นสีเหลืองนะ ปลดล็อกเผ่า Awakening ต่อมานะครับเราก็ต้องมารับภารกิจจาก Ancient One ภารกิจขั้นตอนที่1รับไปได้เลยครับ เราจะต้องทำการแปลงร่างหรือว่า Awakening 3 รอบ 3 รอบแล้วค่อยกลับมาพูดคุยกับ Ancient One อีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆสังเกตหลอดสีแดงด้านล่างนะครับทุกการโจมตีของเราทุกการโจมตีเลย ไม่ว่าจะเป็นหมัดดาบผลปีศาจหรือเราโดนตีเนี่ยหลอดสีแดงมันจะเพิ่มขึ้น หลังจากที่หลอดสีแดงเราเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยเราจะสามารถแปลงร่างแบบนี้ได้นั่นเอง นี่ไงครับการ Awakening เผ่ามนุษย์ V4 tier 1อย่างเท่เลยครับ รู้สึกว่าเป็นอาไคนูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเดือดมากๆเลยนะ เราต้องทำแบบเนี้ยไปจนครบอีก3รอบนั่นเองฮะ อันนี้เพื่อนผมก็มาช่วยนะ สบายหน่อย หลังจากที่เรา Awakening ครบ3ครั้งแล้วนะครับได้เวลามาพูดคุยกับภารกิจอีกครั้งหนึ่ง Ancient One เรียบร้อยบททดสอบครั้งที่1ผ่านแล้วครับเสีย 1,000 fragment แปลงร่าง3ครั้งจ่ายเงินม่วง 1,000 ต่อไปบททดสอบรอบที่2ครับเหมือนเดิมเลยรอช่วงเวลา full moon พาเพื่อนมา3คนแล้วก็ฆ่ากันจนเหลือคนเดียว รอบที่2ครับ วิ่งตามแสงวิญญาณไป รอบนี้ผมเปลี่ยนเป็นผลแมกมาแล้วนะ พูดคุยกับนาฬิกา เรียบร้อยครับ มาเฟืองที่ 2 มันจะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ย ถ้าเราเลือกไปแล้วเนี่ยมันจะมีเกรดนะครับ เกรดตัวเลข1ถึง100นั่นเอง เผ่ามนุษย์เนี่ยยิ่งตัวเลขเกรดเราเยอะนะครับ เราก็จะยิ่งตีแรงตามตัวเลขด้วย เริ่มต้น 100 ถ้าอัพขั้น 2 ก็เป็น 150 ครับ ประมาณนี้ เหมือนเดิม จากนั้นเรามาพูดคุยกับ Ancient One รับภารกิจไปแปลงร่างเหมือนเดิมครับ รอบนี้เขาให้เราแปลงร่างทั้งหมด 5 รอบนะ 5 รอบเต็มๆเลย หลังจากที่เราอัพเฟืองสีน้ำเงินไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมีตัวเลขด้านล่างแล้ว เริ่มต้นจาก0นะ เห็นไหมครับ ยิ่งเราต่อยเนี่ย ตัวเลขมันยิ่งเยอะขึ้น อันนี้มอนมันตายก่อนนะครับ สูงสุด 100 ตอนนี้ เมื่อเพื่อนๆ Awakening ครบ 5 รอบแล้วนะครับ กลับมาคุยกับ Ancient One อีกครั้งหนึ่ง ส่ง quest รอบที่ 2 เนี่ย เราจะเสีย 1,500 fragment นะครับ ซื้อ 1,500 เราปลิวไปแล้ว บททดสอบที่ 2 เคลียร์ แล้วก็รอช่วง full moon ต่อไป แล้วก็เริ่มภารกิจที่3อะเรามาเช็คกันสักหน่อย โอเคครับ ตอนนี้ผมมี 2 เฟืองแล้วนะ เฟืองที่ 3 รอ full moon เหมือนเดิมอะนานนิดนึง บททดสอบรอบที่ 3 เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ เหมือนเดิม รอช่วงเวลา full moon ตบเพื่อนอีก 2 คนให้กระจุย ตามแสงวิญญาณเราไป แล้วเราก็ไปพูดคุยกับนาฬิกาอีกเช่นกัน จากนั้นเราก็จะปลดล็อกเฟืองชิ้นที่ 3 พูดคุยกับนาฬิกาอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้ผมจะเลือกเป็นเฟืองสีแดงแล้วกันนะครับ ความสามารถของเฟืองสีแดงเนี่ย จะสามารถทำให้เรา teleport ได้ระยะสั้นๆ หรือว่า flash step นั่นเองนะ ส่วนตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ flash step นะครับ ไม่ใช่สาย PVP ด้วย ผมเป็นสายเก็บเวลนะ เพราะฉะนั้นผมก็มีเฟืองในดวงใจชิ้นสุดท้ายอยู่แล้ว นั่นก็คือน้ำเงินแน่นอนนะ สายเก็บเวลฮะ มันจะได้แรงๆ พูดคุยกับ Ancient One เช่นเคย เหมือนเดิมนะครับ บททดสอบที่ 3 เนี่ยเขาจะให้เราแปลงร่างทั้งหมดอีก 5 รอบนะครับ ถ้า 5 รอบไม่ผ่านเนี่ยก็เป็น 6 หลังจากที่เรา Awakening ไปแล้ว 5-6 รอบให้กลับมาพูดคุยกับ Ancient One อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมผ่านแล้วนะ จ่ายเงินไปได้เลยครับ 2,000 fragment รอบนี้ผมรู้สึกว่าจะแปลงร่างไป 6 รอบนะ เพราะว่า 5 รอบมันยังไม่ผ่าน ไม่เกินนี้หรอกครับ 5-6 รอบ เรียบร้อย ได้เวลาทำขั้นต่อไป ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็น quest 1/3 ของ Ancient One เราจะต้อง Awakening ทั้งหมด 5-6 รอบเช่นกันครับ อันนี้ผมก็ผ่านแล้วนะ จ่ายเงินไปเลย 2,250 Fragment อันนี้เป็น1ส่วน3นะครับ ไม่ใช่หา full moon นะ เรียบร้อย1ส่วน3ผมผ่านแล้ว รับภารกิจต่อไปฮะ อันนี้ก็จะเป็น2ส่วน3ลำดับต่อไปครับ อันนี้ทำต่อเนื่องเลยนะ เช่นเคยครับ ภารกิจ2ส่วน3เราต้อง Awakening อีกประมาณ 5-6 รอบครับ จัดไปยาวๆเลย หลังจากที่เพื่อนๆทำการ Awakening เสร็จแล้ว 5-6 รอบนะครับ ก็มาตรวจสอบด้วยว่าภารกิจเราเนี่ย ผ่านหรือยัง ตอนนี้ผมก็ 5-6 รอบแล้วนะ ตรวจสอบดูสักหน่อยฮะน่าจะผ่านแล้วล่ะ โอเคครับ ตอนนี้ผมผ่านแล้วนะ เสียอีก 2,500 fragment ภารกิจขั้นตอนที่2/3 เสร็จสิ้นครับ ต่อไปครับ บททดสอบรอบที่ 4 เหมือนเดิม รอช่วงเวลา full moon ตบเพื่อนทิ้งอีก 2 คน วิ่งตามแสงวิญญาณไป ทำไปซ้ำๆแบบนี้เลยครับ บททดสอบรอบที่ 4 ก็อย่างที่ว่านะครับ ผมมีเฟืองในดวงใจชิ้นสุดท้ายอยู่แล้วเป็นสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินเท่านั้นครับสำหรับผมเพราะว่าผมนั้นสายฟาร์ม วันๆก็ฟาร์มหาของอย่างเดียวครับ เรียบร้อยสักทีตอนนี้ฟันเฟืองผมก็ครบหมดแล้วนะ ทั้งหมด 5 ฟันเฟือง หลังจากที่เราทำภารกิจเก็บเฟืองหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เผ่า V4 ของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ระดับ tier 5นะครับ ผมจะมาสรุปให้ฟังเลยนะครับ ตั้งแต่ tier 1ถึง tier ที่ 5 เนี่ย tier 1ถึง5เนี่ยเราจะใช้ fragment ทั้งหมด 9,250 9250 เตรียมไว้เลยครับ1ถึง5เอาละครับ จากนี้ไปเราจะต่อกันที่ tier ที่6ถึง10เลยนะครับ การจะทำ tier ที่ 6 ถึง tier ที่ 10 เนี่ยไม่จำเป็นต้อง full moon นะครับ ไม่จำเป็นเลย เรามาเริ่มต้น tier ที่ 6 กันเลยนะครับ tier ที่ 6 เนี่ยจะให้เรา Awakening ทั้งหมดประมาณ 5-6 รอบนะครับทำช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับ กลางวันกลางคืนทำได้หมดเลย ไม่จำเป็นต้องรอ full moon tier ที่ 6 พร้อมจ่ายเงิน 3,000 fragment เรียบร้อยครับ ผมจ่ายไปแล้วนะ 3,000 fragment สมมติว่าถ้าหากเพื่อนๆเจอสถานการณ์แบบว่า 6 รอบเนี่ยมันไม่ผ่านก็ให้เพิ่มเป็น 7 นะครับ เพิ่มไปจำนวนหนึ่งแค่นั้นเอง เรามาต่อ tier ที่ 7 กันเลยนะครับ tier ที่ 7 เหมือนเดิมทำการ Awakening ประมาณ 6-7 รอบ ถ้าหากทำ7รอบแล้วเนี่ยมันไม่ผ่านก็ให้ขยับเป็น 8 นะครับ เช่นเดิมครับ สามารถทำช่วงเวลาไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรอ full moon เลย ไม่จำเป็นครับ ตอนเช้าก็ทำได้ หลังจากที่ผมทำการ Awakening ไปทั้งหมดประมาณ 6-7 รอบ ตอนนี้ผมก็ผ่านแล้วนะครับ จ่ายเงินไปเลยทั้งหมด 3,200 fragment เรียบร้อย tier ที่ 7 ผมผ่านสักที ต่อกันเลยนะครับ ถึงเวลาทำ tier ที่ 8 สักที tier ที่ 8 จะทำการ Awakening โดยประมาณ 7-8 รอบนะครับ ถ้า 8 รอบแล้วเนี่ยยังไม่ผ่านก็ขยับไป 9 นะครับ ยังไงก็ไม่เกิน 8 9 อยู่แล้วทำช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง full moon ตอนนี้ข้างหลังผมก็ยังแสงอาทิตย์อยู่เลยฮะ ตอนเช้าก็ทำได้ หลังจากที่เรา Awakening ผ่านแล้วก็มาส่ง quest ได้เลยครับ ตอนนี้ผมผ่านแล้วนะ เสียเงิน fragment อีก 3,500 fragment จ่ายไปเลยครับ 3,500 fragment ผมปลิวไปอีกแล้ว ตอนนี้ tier ที่ 8 ผมก็ผ่านแล้วนะครับ ต่อไป tier ที่ 9 เหลือแค่ 2 ขั้นเท่านั้น Tier ที่ 9 นะครับทำการ Awakening 8-9 รอบให้ผ่าน ตอนนี้ผมก็ผ่านแล้วนะ จ่าย 3,750 Fragment กว่าจะครบ 8-9 รอบเนี่ย โอ้โห ยังนานเลยครับ ต้องคนว่างจริงๆอ่ะถึงจะทำอะ เหมือนเดิมครับทำช่วงเวลาไหนก็ได้ ผมก็ทำช่วงกลางวันเหมือนกันนะ มาเหลืออีกทีเดียวแล้วก็ครบสักทีครับ ขั้นต่อไป tier ที่ 10 สุดท้ายก็แล้วครับ การทำ tier ที่ 10 ขั้นสุดท้าย เราจะต้องทำการ Awakening ทั้งหมด 10 รอบ 10 รอบเต็มๆ กว่าจะผ่านมาแต่ละรอบนี่มันเหนื่อยเหลือเกินครับ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการ Awakening ครบ 10 รอบสักทีครับ เรียบร้อย ผมผ่านสักที จ่ายไปเลยครับ tier 10 จ่าย 4,000 Fragment เอาละครับ ในที่สุดเราก็ทำ tier ทั้ง 10 ครบสักที ผมจะมาสรุปให้ฟังเลยนะครับ ตั้งแต่ tier ที่ 6 ถึง 10 เนี่ย เราจะใช้ fragment ทั้งหมด 17,500 fragment และตั้งแต่ tier ที่ 1 ถึง 10 จะใช้ fragment ทั้งหมด 26,750 fragment โคตรเยอะเลย ก็เป็นอันจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำเผ่า V4 ตั้งแต่เริ่มต้น V1 ถึง V10 ไปเลยนะครับ ถ้าหากข้อมูลตกหล่นหรือว่าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วย คลิปวิดีโอนี้ผมใช้เวลาทำทั้งหมดเกือบ 2 เดือนเต็มๆเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าเลย